สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านโรงเกลืออุทุมพรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราทำการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะ ส่งสินค้าให้นะคะ เป็นรถคอกแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ารับนะคะ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ลูกขึ้นไป ต้องการเป็นรถคอกส่วนตัว เป็นรถคอกนะคะ เราก็สามารถส่งเป็นรถคอกให้ได้นะคะ หรือจะรับแบบห้าลูกสิบ ดูกันต่อนะคะ อันนี้ทำการจัดขึ้นสินค้าให้ลูกค้านะคะนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปทีละคันกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปทีละคันกันเนาะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจสินค้านะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ คือสนใจสินค้าประเภทไหนก็ทักมาได้ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยนะคะ ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะคะ ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะคะ ลูกค้าค่ะดูสินค้านะคะ ดูสินค้าสีสันแจ่มว้าวมากเลยค่ะ
นี่เจ็ดสิบสองทีอ่ะสวยมาก
ดู ดู ตัวนี้เป็นงาน เจ็ดสิบสองทีนะคะ เนี่ย
เบิ้งกล้องนี้ว่ามันเบิ้งแต่เห็นกล้อง
เนี่ย เป็นงาน เจ็ดสิบสองทีนะคะ ตัวนี้นี่ เนี่ยเห็นไหมคะ สีสันแจ่มว้าวมากเลยค่ะลวดลายแบบ
ถือถือกล้องไหมเสริมถือเอาลูก
สักครู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ลวดลายแบบดู
มันเมียนบ่เสริมต้องเบิ่งหนากล้องเลย
เดี๋ยวกลับกล้องกล้องหลัง
เออ
สักครู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบสองทีดูลวดลายนะคะ เป็นวินเทจมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงาน เจ็ดสิบสองที แล้วเสื้อขาวนะคะ ดูเสื้อขาวลวดลายแบบลายปงลายปักมาเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงาน
ลูกไม้เนี่ยก็สวย
เนี่ยลูกไม้ เห็นไหมคะ เป็นลูกไม้แบบชัดเจนขึ้นมามากเลยนะคะ แบบนี่ลูกค้าเน้นๆเลยนะคะ
ลายสวย
ลูกไม้เน้นๆเลยนี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ ดูสีสันก็สดใส
นี่นี่
และลูกไม้เป็นลูกไม้แบบเน้นๆเลย
เออสีสันเยอะสีสันเยอะ
เนี่ย เห็นไหมคะ สีสันแบบสวยงามมากแล้วลูกไม้ดูสิคะ เนี่ยขึ้นมาแบบเน้นๆเลยค่ะ แป๊บนึง เนี่ยนะคะ เราทำการขึ้นสินค้าให้ลูกค้า แต่ตรงนั้นมันมันจะเห็นชัดนะตอนเขาขึ้น ที่ขึ้น
เออ นี่นี่เอาไว้ตรงนี้แบบก็ให้ลูกค้าดู
ต้องขออภัยก่อนนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวขอกลับกล้องเป็นกล้องหน้าให้ดูนะคะ เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาส่งให้เร็วที่สุดนะคะเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้เร็วที่สุด
ดูกระสอบยี่สิบห้าเอ ใครสนใจนะคะ ก็ทักเรามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พี่กัญญาพัฒน์เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูการขึ้นสินค้าของเราก่อนนะคะ
เป็นอย่างไรค่ะเวลาจากพี่ไปนะคะพี่ก็จะดูเช็คทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบการการสวมถุงการห่อการหีบห่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันแบบไม่เยอะมากเนี่ยพี่ก็มาเช็คบางทีหลุดหลุดนะคะความสะอาดที่เป็นแบบกระสอบเนี่ยพี่จะให้เด็กๆเนี่ยเช็ดทุกกระสอบนะคะแล้วก็ถ้าเป็นลูกเดียวเนี้ยเนี่ยเราจะห่อกระสอบให้แล้วถ้าเป็นอ่า ขึ้นของแบบนี้พี่ก็จะเดินมาเช็คนะคะบางที เหมือนคน เหมือนเหมือนเหมือนบางทีเขา เอ่อเขาไม่ได้ ลืมหลงอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะยุ่งยากแต่มันจะยากมากเลยถ้าเราไม่รองพื้นเวลาฝนตกน้ำมันก็จะเปียกขึ้นมาข้างล่างเราก็ต้องรองให้นะคะพี่ก็จะต้องดูให้ตลอดนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ฝนลงฤดูมาเยอะนะคะพี่ก็จะต้องจัดการให้ นะคะอย่างนี้เรียกว่ารองไม้เนี่ยน้ำมันก็ตกลงไปตรงข้างล่างก็จะไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อผ้าของเรานะคะ สี่ปัญหา อันนี้ก็ต้องดูแลอย่างดีนะคะ บางทีเด็กก็ ปล่อยไปไม่ดู ก็ต้องมาควบคุมกันนะคะ อาจเสริมอยู่ว่างๆเสริมก็ติ๊ก ว่ามีอะไรบ้างเอากระดาษก็จะได้รีบส่งไปให้วันนี้วันเดียวเลยมันจะได้ง่ายๆนะคะมันจะได้ไปส่งได้เร็วนะคะวันนี้พี่ปุ๊จัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะ เอาโทรศัพท์มาตอบช่วยกัน เราก็จะถ้าปล่อยผ่านไปโดยที่พี่นะคะไม่ไม่เข้ามาดูนะคะปล่อยไปนะคะก็เกิดความเสียหายกับผ้าได้ซึ่งแบบถ้าเกิด อ่าฤดูร้อนก็จริงแต่ว่า มันก็มีฝนลงฤดูนะคะพี่ก็ต้องมาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยของผ้านะคะให้ได้เยอะมากๆเยอะที่สุดนะคะถ้างั้น ก็เดี๋ยวเกิดความเสียหายผ้านะคะน้ำเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเศษขนมนะคะวางบนกระสอบก็ไม่ได้ วางอะไรบนกระสอบไม่ได้เลยที่บ้านพี่นี่ไม่ให้วางนะคะน้ำนี่ ตรงโกดังนี่ไม่มีไม่มีน้ำนะคะ คือไม่มีน้ำเลยนะคะถ้าเป็นห้องน้ำก็ต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะฝั่งที่พี่ฝั่งที่เป็นฝั่งออฟฟิศเลยเพราะว่า ตัดหมดเลยน้ำนะคะยอมยอมจ่ายค่าน้ำเดือนละร้อยเก้าสิบแปดบาท แต่ไม่ได้ใช้น้ำ นะคะก็ดูนะคะเดี๋ยวดูนะคะก็ ส่งอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ก็มี เอ พี เจ นะคะ เอ พี เจ มาสีเข้มเลยนะคะ เสริมถือ ติ๊ก หรือบอกกับกุหลาบอีหยังก็ได้ให้เอิญมาซอยติ๊กโอ้บ่ได้ดอกน้องไม่บ่หูเรื่อง ให้เฟมนั่นติ๊กเฟมถึงจะหู เอ พี เจ นี่คือหมดแล้วนะคะ เอ พี เจ นี่คือหมดเลย นะคะห้าสิบห้าลูกนะคะอันนี้ขนแล้ว ขนไปประมาณยี่สิบสามสิบลูกแล้วนะคะ สามสิบลูกแล้วแล้วอีกยี่สิบลูกนะคะก็รอหลุดจองนะคะว่าว่าน้องเขาจะ ยังยังรับอยู่ไหมถ้ารับก็ก็หมดเลยนะคะแต่จองไว้เต็มละแต่ยังไม่ได้โอนเงินนะคะ ห้าสิบเก้า ดับเบิลยู นะคะอันนี้นะคะ พี่ไม่เคยได้ก็เอ่อบอลดำ นะคะบอลดำแถบลุ้งแบบนี้มานะคะ พี่ไม่เคยได้มานะคะ แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวลองดูนะคะเห็นคนบอกว่า เล่นแต่ป้ายนี้ก็มีนะคะ เอาข้างบนออกค่ะเอาข้างบนนะออกที่จับอยู่นั่นออก เห็นปะ มันขึ้นยาก แมนบอเสริมมามันเสียงแต่ว่า มันแมนอยู่บ่เสริมมันเอาขึ้นยากนะ ของยกอีหยังนั่นสิ เสริมจะไม่อยู่เห็นอย่าง เจมเจมก็ตักสิ
มันต้องหมุนเขาเพราะมันของลูกค้ามันใส่ไปตีก็ได้
มันคืออยากใส่แห้งกันเถอะว่า น่ะ แล้วต่อไปก็เป็นยี่ห้าเจยี่ห้าเอพีเจเบิร์ด
ไม่ใช่เจพี่ไปหมดแล้วเหลือแค่ เอ พี เจ หมดเลย
โอเค จบ
เอาเลยเอาไปไป
กุหลาบอยู่ปะ
ตอบคำถามอยู่
ไปตอบคำถามเนี่ยคือปเอาโทรศัพท์มาตอบ เติมเอิญเอิญมาเนี่ยเอาโทรศัพท์พี่มาด้วยทั้งสองเครื่อง เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาตอบช่วยกัน เสื้อยืดมาจ้าหาเสื้อยืดแม่นบอ เสื้อเชิ้ตแบบไหนจ้า มีแต่กระสอบใหญ่ค่ะ กระสอบละแปดพันห้าร้อยบาท โอ้ยแม่อยากปลูกอัง ยังว่าทวงเงินก็ถือดาวถือเงินหลายนี่ลี ตอนมาเอาปากหวานที่จังหยังเนี่ย
นั่นแหละเนาะแม่เนาะ
แอนก็เลยบ่ได้ให้เครดิตผู้ใดแล้ว
จ้า
ไม่ต้องเลยเข้าขาย
มันก็สเปซสปาแม่จะเอเอเออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ จำเอา
ปกติป้ายก่อนจะ
โทรศัพท์หนู
ไม่
สวย
ไทยก่อนก็ได้ได้ยกมาบอก
แต่ว่าพูดถึงอ่ะคือ คือเราจะไปแบบ จะไปเบิ่งมาอันใดงาม บ่งามบ่ได้เฮาก็เบิ่งตลอดทำงานสีขรึมๆหน่อยแค่นั้นเอง
นี่มันก็เหมือนแบบเสื้อญี่ปุ่นนะแม่เป็นเดรสญี่ปุ่น
อ่าก็เหมือนเดทญี่ปุ่น
เนี่ย
สวย
ผ้าดีตัว
เออ สวยปะ
ค่ะ
น่ารักไหม
วัยรุ่นมาก
<laughs> วัยรุ่นมาก
อยากได้
แปดเก้าเอสค่ะ
แต่เจ้า
มีว่างอยู่สิบลูกนะเขาถอนสมอนะ สิบลูกคนนึงอีกคนนึงถอนสาม
เดี๋ยวหนูกลับมาเอาใหม่นะ
จ้ะเดี๋ยวแวะมานะขอบคุณมากนะคะลูก
ค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มีน้ำให้กินนะวันหลังนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
จ้าบ๊ายบายค่ะลูกรวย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 
ครบแล้ว เอา เอาอะไรลูก
ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะส่งของต่ออีก
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันวันเอ่อเจอกันอีกครั้งพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะมีการรถจะถอยเข้ามาขึ้นของอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ขอจบรีวิวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ